ตอนนี้ก็กำลังเดินทางครับไปรับลูกค้าไปจองคิวกันไปนานมากๆแล้วครับคิวนี้ ประมาณ น่าจะเกือบปีได้แล้วครับ เป็นคิวสุดท้ายนะครับสำหรับร้านที่หนองบัวซอ เพราะว่า เดือนหน้าผมจะย้ายไปทำร้านที่ ตัวเมืองอุดรนะครับยังไงก็ เจอกันแล้ว มารับที่สนามบินเลยโอ้ ตัวจริงสุดมาทางนี้เลยครับผม ไม่ดูบุหรี่ครับ
ไม่รู้หรอเออไม่ดูก็ดี
ครับ
น้องนิสิตรุ่นต่อมานะครับก็คิดว่าเป็นรุ่นที่หนึ่งประจำการ renovate อาณาจักรอยู่มาวันหนึ่งเนี่ย
โอ้รอบแรก ตี 3นะวันนี้ งานครับ นี่ก็ 10 โมงแล้วนะครับ เราไปลุยงานวันที่2ครับ
ก็โอเคอยู่
โอเคอยู่เนาะ
ก็โอเคอยู่ได้อยู่ ลุยกันต่อ
วันนี้
ยังไงก็มีเจ็บอยู่แต่ว่าก็ทนได้อยู่แล้ว
ตอนนี้ก็ เดย์ที่3ครับ
ไปที่สามวันนี้
กับวันนี้ อันนี้เป็นงานที่สักไปเมื่อคืน ตี 4ก็มีสะเก็ดพวกนี้ขึ้น ก็ถือว่าทำงาน ใช้ไฟแรงนะครับงานนี้ เดย์สุดท้ายแล้วนะครับ งานนี้ทำงานไป2ครั้ง2วันติด ทำงานถึง ประมาณ5ชั่วโมงได้ไหมพี่ ต่อครั้ง
ต่อครั้งไม่มี5 ชั่วโมงยังไงก็มี7-8 ชั่วโมง
7-8 ชั่วโมงต่อครั้งนะงานซ้ำสองครั้ง ก็ตี 3
ตี 3บางที10 ชั่วโมงมี
อ๋อ10 ชั่วโมงมีเนาะ
เออ วันนั้นวันที่แรกมา5
งาน
โมงสักถึงตี 3ก็8 ชั่วโมงแล้ว
เป็นงานสักทับนะอันนี้จะเป็นงานเดิมตอนนี้ก็เป็นงานเดิม
ตี ไม่ใช่ตี 3ตี บ่าย 5 โมง
ฝั่งนี้ก็งานเดิม งานเดิมฝั่งนี้ก็จะเป็นตรงนี้ตรงกลาง อันนี้เป็นแบบที่พี่ ให้ผมออกแบบนะ
ถ้าเมื่อวันเราก็มาเที่ยงถึงบ่าย ตี 3เลย
สรุปคืองานเต็มหลังก็ทำงาน รอบเดียว